Channel YouTube วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ประเด็นของอิงฟ้ากับติ๊นา
ใช่ค่ะ
ติ๊นาออกข่าวแล้วค่ะเอาไม่ใช่ติ๊นาออกงานแล้ว
รับงานอีเวนต์
พูดซิมีประเด็นอะไรบ้าง
วันนี้นะคะติ๊นาบอกว่า
บอกว่า
ส่งกำลังใจเชียร์อิงฟ้าค่ะ
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วยทำหน้าปกติ
เพราะว่ามัน เป็นเรื่องใหญ่มากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นดราม่าที่หนักหน่วงที่สุด
แล้วก็กดโหวตให้อิงฟ้าด้วยพร้อมโอน
ใช่ พร้อม
เห็นไหม
โอนด้วยนะโอนด้วยโอน
donate แต
ก็
่
โหวต
คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราได้ฟังมุมมองของ ติ๊นาว่าติ๊นาจะพูดอะไรยังไงบ้างไปฟังดีกว่า
ไปเลยค่
ไป
อย่า
ะ
เลย
ไปฟังยายบ้านนี่นะ ไปฟังนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะช่อง Bogus Suptar จ้า
กับมันยัง
ก็ได้
ที่มันถาโถมเข้ามาเรารับมือกับมันยังไงอะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณไม่ว่าจะเป็นแบบคนรอบข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นแฟนคลับของติ๊นาหรือว่าจะเป็น ทุกฝ่ายเลยที่เข้าใจเราค่ะ
พอดราม่ามันถาโถมอะค่ะตัวติ๊นาเองแบบรับมือกับมันยังไงหรือว่าเศร้าไหมท้อไหมที่คนมันโจมตีเราว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นก็ยอม
เอาจริงๆมันจะให้พูดว่าไม่เศร้าเลยมันก็ไม่ได้อะมันก็รู้สึกแหละแต่แบบแค่บางคอมเมนต์อะเราแค่รู้สึกแย่จริงๆอย่างเช่นที่เขาไปพาดพิงคุณพ่อคุณแม่เราเนาะคือแบบ อย่างเช่นแบบ เห็นข่าวไฟไหม้แล้วทำไม ไม่ตามพ่อแม่เราไปล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกแย่มากกับคอมเมนต์พวกเนี้ยค่ะ
อุ้ยอันนี้คือมันก็คนละเรื่องกันเลยเนาะ
ใช่เราก็อยากให้แยกแยะประเด็นตรงนี้ด้วยอะค่ะ
อันนี้เราถึงขั้นอย
ตอนที่อ่านเจอคอมเมนต์เนี้ยตอนนั้นเรายังไงคะน้ำตา
ากฟ้องร้องเลยไหมหรือ
มีร้องไห้มีอะไรกับ
ก็ มันก็อ่านแล้วมันแบบมัน จิตใจมันแย่มากกว่าแบบแย่จริงๆอะ
คิดอยากจะฟ้องร้องไหม
ค่ะ ฟ้องร้องอันนี้ก็ต้องดูอีกทีอะค่ะ
แสดงว่าก็แอบแคปไว้ ไหม
ก็มีบ้างค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นคอมเมนต์ที่หนักที่สุดที่เจอแล้วรู้สึก
ตอนนี้ยัง
ใช่ค่ะคอมเมนต์ที่หนักๆจริงๆมันจะเป็นเรื่องพ่อแม่มากกว่าที่เรารับไม่ได้เลยค่ะ
ว่า
พอตอนนั้นพอเราเจอตรงนี้เยอะๆแล้วติ๊นาคนรอบข้างแบบเตือนแบบให้เลือกที่จะหยุดรับตรงนี้ไหมหรือยังไงแบบไม่อ่านไม่อะไร
จริงๆ คนรอบข้างก็บอกว่าให้เราพัก social ไปบ้างแบบให้ห่างๆไปบ้างเงี้ยค่ะ ก็พยายามเล่นน้อยลงแต่มันก็เป็นแบบ <tsk> พื้นที่ส่วนตัวของเราเนอะไม่ว่าจะเป็น IG Facebook เราก็ต้องโพสต์แบบ งานโพสต์อะไรต่างๆเนาะเราก็ต้องเห็นแบบเราก็ต้อง refresh ดูบางทีมัน จะเรียกว่ามัน skip ข้ามไปมันก็ไม่ได้เสียทีเดียวอะค่ะ
จริงๆกับดราม่าที่เกิดขึ้นขออนุญาตถามกับน้องอิงฟ้าตอนนี้เราถือว่าเราเคลียร์หรือยังหรือว่ายังมีส่วนไหนที่รู้สึกว่ามัน
ยังค้างคากันอยู่
ยังค้างคาอยู่
จริงๆมันก็ เราคุยกันเป็นเพื่อนตามปกติก็ติ๊นาก็ให้กำลังใจน้องตามปกติเลยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็มีส่งกำลังใจให้น้องบ้างเพราะน้องกำลังเตรียมตัวประกวด
ก็ส่งกำลังใจให้น้องบ้างอย่างล่าสุดใน IG ที่เขามีโหวตกันเนี่ยนะก็ให้กำลังใจน้องก็ไปกดไลค์ให้กำลังใจนะ
ร่วมโหวตไหม
เชียร์ไทยแลนด์
ร่วมโหวตด้วยไหม
ร่วมโหวตเชียร์ไทยแลนด์เขาให้แบบกดไลค์ให้คะแนนไงแล้วก็ไปไลค์ให้กำลังใจ
เออ
แสดงว่าเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเราตรงนี้ว่า
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆมีโอกาสได้พูดคุยกันไหมคะหลังที่เกิดประเด็นกันโอ้โหแบบร้อนแรงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรื่องประเด็นเราไม่ได้ไปแตะตรงนั้นมากกว่าเป็นการให้กำลังใจ มากกว่าค่ะแบบติ๊นาแบบให้กำลังใจน้องนะในการแข่งขันเนี่ยค่ะ
ติ๊นาอยากบอกอะไรสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้เข้าใจหรือไม่ได้ดูอะไรทั้งหมดแล้วนำไปคิดว่าเราเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้มันเกิดเรื่องเกิดราวเราอยากจะพูดอะไรตรงนี้ให้เขาเข้าใจเลย
ก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจติ๊นานะคะแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ไม่เข้าใจด้วยจริงๆแล้วติ๊นาแบบ อยากจะให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็เข้าใจติ๊นาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีเลยค่ะ
แล้วอย่างทางผู้ใหญ่กับพี่ณวัฒน์นี่คือมีการเคลียร์กันเรียบร้อยยัง
อันนี้ติ๊นาไม่ขอพูดถึงดีกว่านะคะ
โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยค่ะขอท่านี้นะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันได้ไหม
ได้ค่ะถ่ายรูปนะคะ
ด้วย